สามวิธีลาขาดจากแฟนเก่า หนึ่ง ระบายออกมา ไม่ต้องเก็บหลงออกมา อย่าไปเก็บไว้ จะคิดวนไปวนมาเปล่าๆ ระบายออกมาให้หมด แล้วไม่ต้องไปสนใจมันอีกต่อไป นะครับ สอง ตัดช่องทางการติดต่อ ลบทิ้งให้หมดทุกช่องทาง เพราะถ้าไม่ลบ มันจะทำให้เราย้อนไปอ่านเรื่องเราที่ผ่านมา อย่า move on เป็นวงกลม นะครับ ข้อสามครับ ไปเที่ยวหรือทำตัวให้ยุ่ง ออกไปเที่ยวกับเพื่อนๆ ไปไหนก็ได้ ให้ไม่ต้องคิดถึงเรื่องแฟนเก่า หรือจะไปคนเดียวก็ได้ แต่อย่าไปที่ที่เคยไปกับแฟนเก่า นะครับ